อะไร
ผักบุ้งผัก
โอ้
กะเพรา
โอ้แล้วเป็นยังไงครับตอน
ลักษณะ มันขายไม่ค่อยดี
ต้นใหญ่ส่งแปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทคือทั้งกระถางด้วยใช่ไหม
จ้ะ
กระถางหนึ่งเลยใช่ไหม
กระถางหนึ่งแปดสิบ
แล้วก็ถ้าหากลดลงมาดอกเล็ก
ต้นเล็กก็ทั้งกระถางหกสิบบาท
ส่งที่นี่คือราคาส่ง
ราคาส่งค่ะ
ส่งที่ตลาด
จ้ะ ส่งหน้าตลาด
ใช่ไหมฮะ
ส่งตามบ้านก็ราคานี้เหมือนกันค่ะ
นะ
ครับ
และช่วงตรุษจีนเนี่ย มันประจวบเหมาะกับเลือกตั้งเทศบาลเนี่ย ตาปลูกเพิ่มกี่กี่เท่าตัวตอนนี้
สามเท่าตัว
สามเท่าตัวเลย มีเท่าไหร่เอาหมดหรือว่ายังไง
ครับเอาหมด
เอาหมดเลย
ครับแปลงไหนว่างก็ปลูกหมดเลย
ปลูก
<laughs> ดี
ทันไหมปลูกส่งทันไหม
ทัน คนมันใช้เยอะนี่ทีแรกปลูกน้อยน้อย
ครับ
ต่อไปคนมันใช้เยอะ
นานยังปลูก
ปลูกนานแล้ว
ประมาณกี่ปี
ห้าหกปีแล้วนี่ครับ
Xin chào นครพนม.